ข้อความจากพระสุตตันตปิฎก ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรค ญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ปหาตัพพนิเทศ ข้อหกสิบห้า ปหานะสองคือ สมุจเฉทปหานะหนึ่ง ปฏิปัสสธิปหานะหนึ่ง สมุจเฉทปหานะย่อมมีแก่บุคคล ผู้เจริญมรรคเครื่องให้ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะอันเป็นโลกุตระ และปฏิปัสสธิปหานะย่อมมีในขณะแห่งผล ปหานะสามคือเนกขัมมะ เป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามหนึ่ง อรูปฌานเป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปหนึ่ง นิโรธเป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มีแล้วที่ปัจจัยปรุงแต่ง ที่อาศัยกันเกิดขึ้นหนึ่ง บุคคลผู้ได้เนกขัมมะ เป็นอันละและสละกามได้แล้ว บุคคลผู้ได้อรูปฌาน เป็นอันละและสละรูปได้แล้ว บุคคลผู้ได้นิโรธ เป็นอันละและสละสังขารได้แล้ว ปหานะสี่คือ บุคคลเมื่อแทงตลอดทุกขสัจด้วยการกำหนดรู้ชื่อว่าย่อมละได้หนึ่ง บุคคลเมื่อแทงตลอดสมุทัยสัจด้วยการละชื่อว่าย่อมละได้หนึ่ง บุคคลเมื่อแทงตลอดนิโรธสัจด้วยการทำให้แจ้งชื่อว่าย่อมละได้หนึ่ง บุคคลเมื่อแทงตลอดมรรคสัจด้วยการเจริญชื่อว่าย่อมละได้หนึ่ง ปหานะห้าคือ วิคัมพนะปหานะหนึ่ง ตทังคะปหานะหนึ่ง สมุจเฉทปหานะหนึ่ง ปฏิปัสสธิปหานะหนึ่ง นิสรณปหานะหนึ่ง การละนิวรณ์ด้วยการข่มไว้ คือวิคัมพนะปหานะ ย่อมมีแก่บุคคลผู้เจริญปฐมฌาน การละทิฏฐิด้วยองค์นั้นๆคือตทังคะปหานะ ย่อมมีแก่บุคคลผู้เจริญสมาธิ อันเป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส สมุจเฉทปหานะ ย่อมมีแก่บุคคลผู้เจริญมรรคเครื่องให้ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะอันเป็นโลกุตระ และปฏิปัสสธิปหานะย่อมมีในขณะแห่งผล และนิสรณปหานะเป็นนิพพานคือนิโรธ
การดับทุกข์ที่เรียกว่านิโรธะ คือดับการเกิดแก่เจ็บตาย ดับความเศร้าโศก ดับความเสียใจ ดับความพิไรลำพันธ์ ดับความทุกข์กาย ดับความทุกข์ใจ ก็ต้องดับเหตุแห่งทุกข์ คืออวิชชาและกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปตามลำดับโดยไม่เหลือ เมื่ออวิชชาและกิเลสทั้งปวงดับ ทุกข์ทั้งปวงก็ดับ คือไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีกต่อไป ทางปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์นั้นก็คือมรรคได้แก่ปัญญาหรือสัมมาทิฏฐิ ทั้งในส่วนของโลกิยปัญญาและโลกุตตรปัญญา เมื่อปัญญาเกิดขึ้นก็ดับอวิชชาได้ตามลำดับ จนถึงดับกิเลสให้หมดสิ้นไปโดยไม่เหลือ ซึ่งเรียกว่าโลกุตตรปัญญาหรือโลกุตตรมรรค การดับกิเลสทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ตามลำดับนั้น เรียกว่าปหานะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิมุตติ ได้แก่การละกิเลสหรือการหลุดพ้นจากกิเลส ซึ่งเป็นไปตามลำดับคือ ตทังคปหานะหรือตทังควิมุตติ การละกิเลสได้ชั่วขณะหรือการพ้นจากกิเลสได้ชั่วขณะ ขณะที่กุศลเกิดขึ้นในขณะนั้นอกุศลก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เป็นการละอกุศลหรือเป็นการพ้นจากอกุศลชั่วขณะที่กุศลเกิดขึ้นนั้น หรือขณะกุศลประกอบไปด้วยปัญญาเกิดขึ้น ในขณะที่โลกียปัญญาเกิดขึ้น โดยเริ่มจากการฟังพระธรรมพิจารณาไตร่ตรองพระธรรมให้เกิดความรู้ความเข้าใจ จนสติระลึกรู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงในแต่ละขณะ ซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆขณะซึ่งเป็นไปอยู่ทุกๆทางในขณะที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสถูกต้องสัมผัสและนึกคิด ที่เป็นไปทางทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจ ระลึกรู้สภาพนามรูปนั้นตามความเป็นจริงว่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเท่านั้น เพราะเกิดขึ้นแล้วดับไป เมื่อดับไปแล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไปไม่คงที่อยู่อย่างเก่า เมื่อดับไปแล้วหมดไปแล้วหายไปแล้วสิ้นไปแล้วไม่คงที่อยู่อย่างเก่าแล้ว จากความเป็นตัวตนจากความเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความรู้ความเข้าใจนี้เกิดขึ้นตามลำดับจนมีกำลังอย่างวิปัสสนาญาณ คือปัญญารู้เห็นอย่างแจ่มแจ้งในนามรูปตามความเป็นจริง จากนามรูปปริเฉทญาณคือการรู้จักนามและรูป ว่านามและรูปนั้นแยกขาดจากกันไม่ใช่สิ่งเดียวกัน และรู้ตามความเป็นจริงว่านามรูปนั้นเกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยคือเกิดขึ้นจากอวิชชาตัณหาอุปาทานและกรรม ทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคตก็เกิดขึ้นจากเหตุปัจจัยเช่นนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากสิ่งอื่น เป็นการรู้และเห็นการเกิดขึ้นของนามรูปตามความเป็นจริง ที่เรียกว่าปัจจยปริคหญาณคือรู้การเกิดขึ้นของนามรูป ว่าเป็นไปตามเหตุและปัจจัย เมื่อรู้การเกิดขึ้นของนามรูปแล้ว จากนั้นก็รู้การดับของนามรูป ว่านามรูปใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดาย่อมดับเป็นธรรมดา เมื่อดับไปแล้วย่อมไม่เที่ยง คือแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เมื่อแปรเปลี่ยนไปจากเดิมเนื่องจากเกิดและดับแล้วย่อมเป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ที่เรียกว่าสมัสนญาณ โดยเห็นนามรูปที่เกิดขึ้นนั้นย่อมเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา การรู้การเห็นเช่นนี้เรียกว่าเห็นสามัญลักษณะของนามรูป คือนามรูปทั้งปวงนั้นไม่ว่าจะเป็นนามรูปที่เกิดขึ้นในอดีต เกิดขึ้นในปัจจุบัน หรือจะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นเช่นนี้ เป็นสภาวธรรมคือสภาพที่เป็นจริงเช่นนี้เหมือนกันหมดไม่มีข้อยกเว้น แต่เป็นการเห็นสามัญลักษณะหรือเห็นไตรลักษณ์ยังไม่ชัดเจนแจ่มแจ้ง เมื่อความรู้ความเข้าใจเช่นนี้เกิดขึ้นจนมีกำลังเพิ่มขึ้นมากขึ้น ก็จะรู้การเกิดขึ้นและดับไปของนามรูป ซึ่งเป็นสภาพทั่วไปได้แก่การเกิดขึ้นดับไปแปรเปลี่ยนและว่างเปล่า คือเห็นความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของนามรูปชัดเจนยิ่งขึ้น ที่เรียกว่าอุทยพยญาณ ปัญญาเห็นการเกิดขึ้นและดับไปของนามรูป หลังจากนามรูปนั้นเกิดขึ้นและดับไปแล้วเป็นอดีตแล้ว ไม่เห็นในขณะที่เกิดขึ้นและดับไปในปัจจุบัน แต่เห็นในขณะที่นามรูปใหม่เกิดขึ้นในภายหลัง จึงรู้ว่านามรูปที่เกิดขึ้นก่อนนั้นดับไปแล้ว เมื่อความรู้ความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในการเกิดขึ้นและดับไปของนามรูปที่เป็นอุทยพยญาณมีกำลังแก่กล้ายิ่งขึ้น ภังคญาณคือปัญญาเห็นการดับของนามรูปก็เกิดขึ้น คือปัญญาเห็นการดับของนามรูป ในขณะที่นามรูปนั้นดับในปัจจุบัน จากภังคญาณคือวิปัสสนาญาณเห็นการดับของนามรูปจนถึงสังขารุเปกขาญาณ ชื่อว่าเป็นกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาซึ่งมีกำลังแก่กล้าแต่เป็นโลกิยปัญญา ในขณะที่โลกิยปัญญาเกิดขึ้นนี้ ก็สามารถละกิเลสหรือหลุดพ้นจากกิเลสได้ชั่วขณะที่โลกิยปัญญาเกิดขึ้นนั้น เรียกว่าตทังคปหานะหรือตทังควิมุตติ ในส่วนของวิคัมพนปหานะหรือวิคัมพนวิมุตติ คือละกิเลสได้หรือหลุดพ้นจากกิเลสได้ด้วยการสะกดไว้ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าด้วยการทับไว้ด้วยอำนาจของมหคตจิต ก็คือจิตที่มีความสงบที่มีกำลัง คือในขณะที่รูปฌานสี่และอรูปฌานสี่อย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ในขณะที่จิตประกอบไปด้วยฌานนั้น อกุศลคือนิวรณ์ห้าก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อฌานเสื่อม นิวรณ์ห้าคือกามฉันทนิวรณ์ พยาปาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ อุทธัจจกุกุจจนิวรณ์ และวิจิกิจฉานิวรณ์ก็เกิดขึ้นตามปกติ ในส่วนของสมุจเฉทปหานะหรือสมุจเฉทวิมุตติ ได้แก่การละกิเลสได้อย่างเด็ดขาด หรือการหลุดพ้นจากกิเลสได้อย่างเด็ดขาด กิเลสที่หลุดพ้นแล้วละได้แล้วนั้นไม่กลับมาเกิดอีกเลยในสังสารวัฏ นั่นก็คือในขณะที่โลกุตตรมรรคเกิดขึ้น คือโสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรค อนาคามิมรรค และอรหัตตมรรค ส่วนปฏิปัสสัทธิปหานะ หรือปฏิปัสสัทธิวิมุตติ คือการละหรือการพ้นจากกิเลสด้วยการสงบระงับกิเลสได้แล้ว ก็คือโลกุตตรผลที่เกิดขึ้นทำกิจดับกิเลสได้แล้ว จากโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล และอรหัตตผล ส่วนนิสรณปหานะ หรือนิสรณวิมุตติ การละหรือการดับกิเลสด้วยการออกไปได้แล้ว คือออกไปจากกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว ดับกิเลสได้อย่างหมดสิ้นแล้ว ดับทุกข์ในวัฏฏะได้อย่างหมดสิ้นแล้ว ไม่ต้องเกิดและไม่ต้องตายอีก ท่านหมายเอาอรหัตผล หรือนิโรธะ หรือพระนิพพาน ซึ่งออกจากทุกข์ในวัฏฏะได้อย่างหมดสิ้น สำหรับข้อความในอรรถกถามีดังต่อไปนี้
ข้อความจากสัทธรรมปกาสินี อรรถกถาขุททกนิกาย ปฏิสัมภิทามรรค อรรถกถาญาณกถา สุตตมยญาณนิเทศ ปหาตัพพนิเทศ หกสิบห้า บัดนี้เพื่อแสดงธรรมที่ควรละด้วยปหานะอันมีประเภทหลายอย่าง พระสารีบุตรจึงเริ่มคำมีอาทิว่า ปหานะสอง ก็เมื่อรู้แจ้งปหานะแล้ว ธรรมที่ควรละด้วยปหานะนั้นๆ ก็พึงเข้าใจได้ง่าย ในปหานะห้า ท่านกล่าวถึงโลกุตระปหานะ ที่ไม่มีประโยคะสองอย่างก่อน เว้นโลกิยะปหานะสอง และนิสรณปหานะที่ไม่มีประโยคะ ชื่อว่าสมุจเฉท เพราะอาจว่าเป็นเหตุตัดกิเลสขาดไปโดยชอบ ชื่อว่าปหานะ เพราะอาจว่าเป็นเหตุละกิเลส ปหานะกล่าวคือสมุจเฉท ไม่ใช่ปหานะที่มีส่วนเหลือ เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่าสมุจเฉทปหานะ ชื่อว่าปฏิปัสสัทธิ เพราะกิเลสสงบ ชื่อว่าปหานะ เพราะละกิเลส ปหานะกล่าวคือปฏิปัสสัทธิ ชื่อว่าปฏิปัสสัทธิปหานะ ชื่อว่าโลกุตระ เพราะข้ามโลก ชื่อว่าขยคามี เพราะถึงความสิ้นไป กล่าวคือนิพพาน ขยคามีนั้นด้วย มรรคด้วย ชื่อว่าขยคามีมรรค คือมรรคเครื่องให้ถึงความสิ้นไป อธิบายว่า มรรคนั้นของผู้เจริญขยคามิมรรคนั้น ชื่อว่าสมุจเฉทปหานะ เหมือนอย่างนั้น โลกุตตรผลในขณะแห่งผลชื่อว่าปฏิปัสสัทธิปหานะ พึงทราบวิเคราะห์ในคำมีอาทิว่า เป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกาม ดังต่อไปนี้ ชื่อว่าอุบายเครื่องสลัดออก เพราะอาจว่าเป็นเหตุสลัดออกจากกาม จากรูป จากสังคตะ อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าอุบายเครื่องสลัดออก คือนิสรณะ เพราะออกไปจากกามเป็นต้นเหล่านั้น ได้แก่ อสุภฌาน ชื่อว่าเนกขัมมะ เพราะออกจากกามทั้งหลาย หรือได้แก่อนาคามิมรรค จริงอยู่ อสุภฌาน ชื่อว่าอุบายเครื่องสลัดออกแห่งกามทั้งหลาย เพราะข่มไว้ได้ด้วยอนาคามิมรรค ที่ท่านทำฌานนั้นให้เป็นบาทแล้วให้เกิดขึ้น ชื่อว่าอุบายเครื่องสลัดออกโดยสิ้นเชิงแห่งกามทั้งหลาย โดยประการทั้งปวง เพราะตัดขาด ชื่อว่ารูป เพราะอาจว่าสลายไป มิใช่รูป ชื่อว่าอรูป อธิบายว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อรูป ดุจอมิตรเป็นปฏิปักษ์ต่อมิตร และดุจอโลภะเป็นต้น เป็นปฏิปักษ์ต่อโลภะเป็นต้น อีกอย่างหนึ่ง ว่าโดยอำนาจแห่งผล ชื่อว่าอรูป เพราะอาจว่าในฌานนี้ไม่มีรูป อรูปนั่นแล ชื่อว่าอรูปฌาน ได้แก่อรูปฌานทั้งหลาย อรูปฌานเหล่านั้น ชื่อว่าเป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูป อรหัตตมรรค ชื่อว่าเป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปโดยประการทั้งปวง เพราะห้ามการเกิดใหม่ แม้โดยไม่มีรูป คำว่าที่มีแล้ว ได้แก่ที่เกิดแล้ว คำว่าที่ปัจจัยปรุงแต่ง ได้แก่ที่ปัจจัยประชุมกันปรุงแต่ง คำว่าที่อาศัยกันเกิดขึ้น ปฏิจจสมุปปนนัง ได้แก่ที่อาศัยปัจจัยนั้นๆเกิดขึ้นโดยชอบและพร้อมกัน ด้วยคำแรกท่านแสดงความไม่เที่ยง ด้วยการแสดงถึงภาวะที่เกิด ด้วยคำที่สองเมื่อมีความไม่เที่ยง ท่านก็แสดงถึงความเนื่องกับสิ่งอื่นด้วยการแสดงถึงอานุภาพแห่งปัจจัย ด้วยคำที่สาม เมื่อมีความเนื่องกับสิ่งอื่น ท่านก็แสดงถึงความเป็นธรรมดาอย่างนี้ ด้วยการแสดงถึงความไม่ขวนขวายแห่งปัจจัย คำว่านิโรธได้แก่นิพพาน ก็นิพพานนั้นท่านเรียกว่านิโรโทเพราะอาจว่าถึงแล้วดับทุกข์ได้ นิโรธนั้นชื่อว่า เป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งสังคตะนั้น เพราะสลัดออกจากสังคตะทั้งหมด ส่วนในอรรถกถาท่านกล่าวไว้ว่า ในข้อนี้ว่านิโรธ เป็นอุบายเครื่องสลัดออกแห่งสังคตะนั้น ท่านประสงค์เอาอรหัตผลว่าเป็นนิโรธ จริงอยู่เมื่อเห็นนิพพานด้วยอรหัตผล สังขารทั้งปวงก็จะไม่มีต่อไปอีกเพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวอรหัตผลว่าเป็นนิโรธ เพราะเป็นปัจจัยแห่งความดับกล่าวคือพระอรหันต์ พึงทราบวินิจฉัยในคำมีอาทิว่า บุคคลผู้ได้เนกขัมมะ ดังต่อไปนี้ บุคคลผู้ได้เนกขัมมะ เป็นอันละและสละกามได้แล้ว ด้วยวิคัมพนะปหานะ ในเพราะอสุภฌานเป็นอุบายเครื่องสลัดออกด้วยสมุจเฉทปหานะ ในเพราะอนาคามิมรรคเป็นอุบายเครื่องสลัดออก รูปก็พึงประกอบอย่างนี้นั่นแหละ ในเพราะอรูปฌานเป็นอุบายเครื่องสลัดออก และในเพราะอรหัตตมรรคเป็นอุบายเครื่องสลัดออก การตัดขาดรูปทั้งหลาย ย่อมมีด้วยการละความกำหนัดพอใจในรูปทั้งหลาย บุคคลผู้ได้นิโรธเป็นอันละและสละสังขารได้แล้ว ด้วยนิสรณปหานะ ในเพราะพระนิพพานเป็นอุบายเครื่องสลัดออก ด้วยปฏิปัสสัทธิปหานะในเพราะอรหัตผลเป็นอุบายเครื่องสลัดออก อันหนึ่งพึงทราบการได้นิโรธ ด้วยสามารถทำให้เป็นอารมณ์ ในเพราะพระนิพพานเป็นอุบายเครื่องสลัดออก พึงทราบวินิจฉัยในคำมีอาทิว่าทุกขสัจดังต่อไปนี้ คำว่าแทงตลอด ข้อความละต่อไป ด้วยการกำหนดรู้เป็นต้น การรู้แจ้งแทงตลอดด้วยการกำหนดรู้ ชื่อว่าแทงตลอดด้วยการกำหนดรู้ การแทงตลอดด้วยการกำหนดรู้นั้น แม้ในคำที่เหลือก็มีนัยยะนี้ คำว่าชื่อว่าย่อมละได้ พึงถือเอาความว่า บุคคลเมื่อแทงตลอดได้อย่างนั้นอย่างนั้น ย่อมละกิเลสที่ควรละได้ แม้ในธรรมที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ พึงถือเอาความว่า อีกอย่างหนึ่ง ย่อมละกิเลสเหล่านั้นได้ ด้วยการละความกำหนัดพอใจ มรรคญาณ ย่อมตรัสรู้อริยสัจสี่ ในขณะเดียวกันไม่ก่อนไม่หลัง คือย่อมตรัสรู้ทุกข์ ด้วยปริญญาภิสมัย คือการตรัสรู้ด้วยการกำหนดรู้ ย่อมตรัสรู้สมุทัย ด้วยปหานาภิสมัย คือการตรัสรู้ด้วยการละ ย่อมตรัสรู้มรรค ด้วยภาวนาภิสมัย คือการตรัสรู้ด้วยการทำให้เกิด ย่อมตรัสรู้นิโรธ ด้วยสัจฉิกิริยาภิสมัย คือการตรัสรู้ด้วยการทำให้แจ้ง เหมือนเรือย่อมทำกิจสี่อย่างในขณะเดียวกัน ไม่ก่อนไม่หลัง คือย่อมละฝั่งนี้ ตัดกระแสน้ำ นำสินค้าไป ถึงฝั่งนู้น ฉะนั้นพึงทราบว่าท่านกล่าวถึงปหานะ แม้ในขณะเดียวกัน เหมือนจะแยกกัน เพราะท่านกล่าวในวิสุทธิมรรคว่า มีคำอธิบายไว้อย่างไร อธิบายว่า พระโยคาวจร ทำนิโรธให้เป็นอารมณ์ ย่อมบรรลุ ย่อมเห็น ย่อมแทงตลอดอริยสัจสี่ พึงทราบวินิจฉัยในปหานะห้าดังต่อไปนี้ การข่ม การทำให้ไกล ซึ่งธรรมอันเป็นข้าศึก มีนิวรณ์เป็นต้น ด้วยโลกิยะสมาธินั้นๆ เหมือนการเอาหม้อเหวี่ยงลงไปในน้ำที่มีแหน ทำให้แหนกระจายไปไกล นี้ชื่อว่าวิคัมพนะปหานะ ข้อว่าการละนิวรณ์ด้วยการข่มไว้ ย่อมมีแก่บุคคลผู้เจริญปฐมฌาน พึงทราบว่าท่านกล่าวถึงการละนิวรณ์นั่นแหละ เพราะนิวรณ์เป็นสภาพปรากฏชัด อันที่จริง นิวรณ์ยังไม่ครอบงำจิตเร็วนัก ทั้งในส่วนเบื้องต้น ทั้งในส่วนเบื้องหลังแห่งฌาน เมื่อจิตถูกนิวรณ์เหล่านั้นครอบงำ ฌานย่อมเสื่อม แต่วิตกเป็นต้นยังเป็นไปได้ ไม่เป็นข้าศึกทั้งก่อนและหลังทุติยฌานเป็นต้น เพราะฉะนั้นการข่มนิวรณ์จึงปรากฏชัด การละธรรมที่ควรละนั้นๆ โดยเป็นข้าศึกกันด้วยองค์ฌานอันเป็นส่วนของวิปัสสนานั้นๆ ดุจตามประทีปไว้ในตอนกลางคืน ละความมืดเสียได้ นี้ชื่อว่าตทังคปหานะ ข้อว่าการละทิฏฐิด้วยองค์นั้นๆ ย่อมมีแก่บุคคลผู้เจริญสมาธิ อันเป็นไปในส่วนแห่งการชำระกิเลส พึงทราบว่าท่านกล่าวถึงการละทิฏฐิโดยเป็นของหยาบ ด้วยว่าทิฏฐิเป็นของหยาบ นิจจสัญญาเป็นต้นเป็นของละเอียด ในคำเหล่านั้นคำว่าทิฏฐิได้แก่ทิฏฐินั่นแล สิ่งนี้สักว่าเที่ยวไปในทิฏฐินั่นแหละ เพราะความเป็นสภาพที่ควรไปบ้างจึงชื่อว่าทิฏฐิคตะ สิ่งนั้นไปในทิฏฐิเพราะหยั่งลงภายในทิฏฐิหกสิบสองบ้าง จึงชื่อว่าทิฏฐิคตะ คำว่าสมาธิอันเป็นไปในส่วนแห่งการชำแรกกิเลสได้แก่สมาธิอันสัมปยุตด้วยวิปัสสนา การละโดยอาการที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแห่งธรรมอันเป็นสังโยชน์ด้วยอริยมรรคญาณ เหมือนต้นไม้ที่ถูกสายฟ้าฟาด นี้ชื่อว่าสมุจเฉทปหานะ คำว่านิพพานคือนิโรธได้แก่นิพพานกล่าวคือนิโรธ